สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Half-Life: s i n g f o r c e นะครับในคลิปนี้ก็จะเข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องแล้วนะครับแล้วก็เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับก็จะมีอยู่3ระดับนะ Easy Medium Hard นะครับโอเคขอเล่น Medium ล้วกัน Okay. ตอนนี้ก็อยู่บนพอลแล้วนะเตรียมที่จะเข้าสู่สถานีวิจัยแจ็คเมซ่า แม้ว่ามันแบบอีกเช่นกันก็บินไปเรื่อยๆครับก็เดี๋ยวจะไปทำภารกิจกัดอาหารพวกนี้ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับอย่างด้านขวาสุดก็จะเป็นแพทย์สนามนะครับแล้วก็ด้านตรงกลางก็จะเป็นทหารวิศวะไว้สำหรับเชื่อมประตูคนประตูออกตรงนี้นะครับ ตัวละครที่เราเล่นนี้ก็คือจะ wow, มี really ชื่อว่าเอเดนเชฟาร์นะครับอายุ2 well, s <S ี <S 2> 2 <S 2> ่ปีระดับยศน,นี่จะเป็นคนันล่อเน, uh, นาะคา n จะสิบโทมัง้ง

ใหญ่เลยโอ้ยโอ้โหเราผัดเจ็บสาหัสเพราะนอนเพื่อนเราตายโอเคเวลคัมทูแบล็คเมซ่าโฟร์ไฟฟ์ One, two, three, four, okay. five. Oh, you've woken up. Corporal Shepard, is it? I've read the tag on your uniform. I'm glad to see my life saving efforts weren't in vain i can't say the same for him. i'm afraid you have been through a serious accident. most of your friends didn't make it. i was hoping that you soldiers had come to rescue us, but now it seems we are all in the same situation. i think i saw a radio near the crash site where i found you. perhaps you can go there and radio for help." <laughs> โอเคออกไปอืมโอเคออกไปทางด้านนี <c oughs> โโ้โอ้โหนายนี้ทหารนายนี้ก็ตายนะ <c oughs> <c oughs> เอ๊ะดเรเล่นอะไรแพงๆขนาดนั้นเนดะี๋ยวก็ <laughs> have you ever seen such a magnificent species? these crabs can completely control their host's nervous system. can you imagine what the next stage of mutation looks like? ถ้าเกิดมันเกาะหัวไปนานๆปั๊บเนี่ยขั้นต่อไปมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะอันนี้คือน่าจะเป็นระยะแรกมั้งของอาการที่โดนในเฮดครับมันเกาะหัว,หวนะโอเคเดี๋ยวเราจะใส่ชุดเกราะกันมันจะมีชื่อว่า power combat vest นะครับซึ่งอยู่ในคลิปที่แล้วผมอธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะก็ไปเปิดหาดูกันนะครับไป เราจะไปทางหน้านี้นะครับเอ้ยอันนี้ห้องอะไรนาะอุ้ยฮ้ซอมบี้ด็อกเตอร์ออกมาออกมาเร็วออกมาออกมาเอ้าไม่ทันแล้วโอ้ยเอ้าโอ้ยโอ้อุ้ยเอาเอาไปดิครับไม่มีอาวุธอ้ไปดิโอเค มาศพใครนะร,ประอปภ <c oughs> โอ้ยโอ้ยเอ้าสวัสดีครับรอปภเออเรารอ,อราปภรอรปภคนนี้จะชื่อว่าพี่ตุ้ยนะครับอ่าชื่อเต็มก็คือตุ้ยหนุ่ยนั่นเองนะอ้วน,านบาเบาอ้วนซะแบบเบาหวานขึ้นเลยนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวพี่ตุย้ย Okay, I don't want to die alone. Oh, okay, Shepard, I see you found your power vest. That should keep you safe out there. See, now I've heard rumors that you troops may not actually be here to rescue us. Just don't forget about us out there, alrighty? Okay, I'll let you through now. And I was supposed to play bridge tonight. Good luck, sir. โอเคลาก่อนพิ่ตุย้ย <laughs> ไปแล้วโอ้ <laughs> ไฟฟ้ารัวนี่หว่าโอเคค่อยๆ <c oughs> ค่อยๆไปโอ okay, เคอาวุธชิ้นแรกที่เราได้มา <c oughs> นี่นะครับ <c oughs> มันจะมีชื่อว่าปลัแจนะมันเอาไว้สำหรับเอ่อไข่กอกน้ำาอ๋อไม่ใช่นะเอ่อเอาไว้สำหรับตีนั่นเองนะมันจะมีตีสองแบบตีแบบธรรมดากับตีแบบอย่างแรงอย่างหนักหน่วงหนักหน่วงนะครับ แบบงางนั่นเองนะโอเคข้างหน้านี้ก็จะมีเออแสงเส้นเลเซอร์ขวางอยู่นะครับเราไม่สามารถขึ้นไปทางนี้ได้นะให้เรานีเนี่นนครับเลเซอร์ที่ว่านี้นะเดี๋ยวให้เราเอา่อทำลายทำลายตรงนี้นะครับ โอ้ยโอ้ยเ้าโอ้ย,อย <c oughs> เออไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหายตรงนี้ด้วยนะกูเพ่นดีกว่าไปดีกว่าไม่เอาแล้วไปโอเค้ยไอ้หยอยมาเ้ยไอ้หยอยมาเวียนแล้วทำไงดีโอเคนี่แหละตีนี่นนง,ง้าง มาไอยอยนี่แน่โบกไอยอยนี่แน่เละเลยไปไอ,อย้อยกัดกูนี่แน่โบกต้องโบกนี่แน่เละโบกให้เละครับไป ข้างหน้านี้โอ้พี่เหี่ยวสักคุยกับใครอยู่อะร,ประอปภหรอทำอะไรกันเฮ้ยเข้าไปหาเขาไม่เปิดไม่เปิดเอาอุ้ยเละเลยอันนี้ก็จะเป็นเอ่อยาน้มยาเติมกรอกนะครับป Okay, เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับเข้าประตูตรงนี้ไปนะเค okay, เรามาอยู่กันตรงด้านนอกแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้กันเค okay. ให้เรากระโดดพุากระโดดไปทางด้านนี้อกระโดดพุดกระโดดไปเรื่อยๆครับไปเรื่รรอยๆแล้วก็กระโดดทางด้านนี้ Okay. อาอวุธชิ้นนี้ก็จะเป็นเป็นมีดแล่เนื้อนะครับไว้สำหรับฟันนั่นเองนะนี่แหละเละเลยโอเคโอเคฟันเร็วขึ้นนั่นเองนะไปะโอ้ยย่อยมานี่นี่แหละเอาไปไหนจ๊ะบ๊ายบาย เค okay. เดี๋ยวเรามุดท่อตรงนี้นะครับไปก็ลงไปทางด้านนี้นะโอเคข้างหน้านี้จะมีกระแสไฟฟ้ารล,ล่วอยู่นะครับไม่สามารถเข้าไปได้นะเดี๋ยวเราจะต้องหาทางดับกระแสไฟฟ้าอันนี้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่ง okay. ระเบิดด้วยมาเฮ้ยไอ้หยอย นี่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 มาก็มาเอ้ยนี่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 เนี่ยฟันให้เละเลยกูเกลียดมึงโอ้ยโมาอีกแล้วมึงนี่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 เละเลยไส้แตกนี่เนี่ยฟันฟันแมงสาบนะมีไหมดูหน่อยเด้อมีหรืเปล่าอ๋อไม่มี เข้าไปดูแม่งเข้าไปดูข้างในเลยอ่ะเอาแหละเอาพิษต่อยเอา Hello, ครับเอาออกมาแล้วพิษต่อยออกมาเดีวเดีเดีเอาลืมบอกไปว่ามีกระแสไฟฟ้าล่วอยอู่สายไปแล้วนะโอเคบายบายเดี๋ยวเราฟันกล่องก่อนนะ กอมีกระสุนแม็กนั่มมาให้ด้วยและมีพยาบาลโอเคเดี๋ยวเรามุดท่อทางด้านในนะครับโอเคตรงนี้มันจะมีกระแสไฟฟ้าั่วอยู่นะครับเดี๋ยวเราข้ามไปข้ามไปนะครับอกระแสไฟฟ้าดับก่อนโอเคอ่าแล้วก็ไปทางด้านนี้นะ อ้ามุดท่อไปนะครับโอเคถึงปากทางท่อก็ปันไปเลยนะครับตรงจุดนี้ระวังให้ดีๆนะครับเพราะว่ารั้วตรงนี้มันจะมีกระแสไฟฟ้าอยู่นะครับอ่าให้เราไปดับกระแสไฟฟ้าตรงนั้นก่อนอ่าโอเคสับสวิตช์อ่าเรียบร้อยแล้วนะ โอเคปืนใหม่คนระับมันจะมีชื่อว่า Desert Eagle นะครับโอเคปืนนี้มีติดเลเซอร์ให้ด้วยนะครับจะยิงได้แม่นขึ้นนั่นเองนะโอ้วติดต้อโอ้ตายอย่างเทเรืกินโอ้ลีลาไปเดี๋ยวเราออกไปทางน้านนี้นะครับกลับไปทางเก่านั่นเองนะโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเอเลียนโผล่มานี่แน่โอเคเอเลียนปล่อยปล่อยไฟฟ้านะโอเคเดี๋ยวเราไปตรงนี้นะครับนแหละแล้วก็ลองกดวิทยุสื่อสารดู ว่าเขาเอ่อพวกทหารเขาจะถอยกันถอยออกจากสถานีวิจัยแห่งนี้นะถอยทำไมอะถอยทำถ้วยเหรอฮะกูเพิ่งจะมาถึงเนี่ยโอ้โหโอเคเดี๋ยวเราฟันกล่องดูนะมีอะไรมีอะไรมั่งไอเทมมาเอาไอเทมมาไม่มี ไปด,ดักกล่องพยาบาลโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงท่อข้างในนี้นะครับโอเคอ่าแล้วก็ลงตรงนี้อ่าแล้วก็ลงไปนะครับโอเคด้านบนนี้ก็จะมีเพียงนะครับคือเราสามารถหลบได้นะครับโอเคไม่ต้องไปยิงมันนะครับให้เปลืองกระสุนนะโอเคไปอ่าแล้ว เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้เราลงไปด้านล่างนี้ก่อนโอเคลงไปเพราะมันจะมีอะไอเทมไอเทมอยู่นะซึ่งไอเทมนี้จะเป็นกระสุนแมกนัมนั่นเองนะเพิ่มมาให้อีก6นัดแล้วก็กลับไปทางเดิมนะครับไปขึ้นบันไดแล้วก็ไปทางด้านนี้ โอ้ยโอ้ยเอเลี่ยนโหดักรอเลยเหรอโอ้โหโอเคอ่าเราได้อาวุธใหม่มานะครับมันจะมีชื่อว่าปืนลูกซองนั่นเองนะปืนนี้จะใช้กระสุนขนาด12เกตนะครับกระสุนประจุได้8นัดนะครับแล้วก็มีกระสุนสำรองให้อีก125นัดนั่นเองนะมึงจะพกอะไรกัะหนาวอะ โอเคปืนปืนนี้มันจะมีการยิงอยู่สองแบบนะครับแบบแรกก็คือแบบยิงทีละนัดนะครับแบบที่สองก็คือยิงทีละสองนัดพร้อมกันนะครับอ่าโอเคด้านล่างมีเอเลี่ยนนี่วานี่แน่โอเคเดีย๋ยวเราลงไปด้านล่างนะครับเอ,อโอเคลบ ท่อแก๊สด,ด้วยนะครับตรงนี้ก็มีนี่ว่าเ,เดี๋ยวเราหลบท่อแก๊สนะมาระวังเพียงลองเพียงด้วยเอาไปไหนล่ะอ้อยเจ็บนี่แน่ โอเคระวังเพียงอ่ะเข้าประตูนี้ไปนะครับอ่าแล้วก็อะไรอะไรลงมาอเอเลี่ยนนี่เนี่ยปล่อยไฟฟ้าเหรอเออโอเคตรงนี้ก็จะมีเกาะแล้วก็พยาบาลให้ด้วยนะครับ เอแล้วไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้านี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราโดดลงไปโดดไปนะครับอึ๊ดอุ้ยโอ้โหเวนเกือบไม่รอดนะเนี่ยดีนะที่ผ่านมาได้อะโอเคเดี๋ยวเราไปประตูข้างหน้านี้นะครับไปอุ้ยโอ้ยโอ้ยเวนละอ้าวโอ้ยไปไม่ได้แล้ว เอาันได้ขาดอีกเอาเอาเอาทางเออโอ้ยเออคุณผู้ชมครับไปต่อไม่ได้แล้วลาขอลาก่อนเลยนะครับสวัสดีเอา้าโอ้ยเออเอา้อาไปเละนะไปยังไงเนี่ย โอ้ oh. อ,อ๋อวิ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอออุ้ยเวลาน้ำน้ำท่วมและเอาพี่เหี่ยวสักพ okay. okay. ี่เหี <S <S ่ยวสักเปิดประตูให้หน่อยเร็วโอเคขอบคุณมากพี่เหี่ยวโอเครอดรอดรอดแล้วเดี๋ยวเราไปขอบคุณพี่พี่เหี่ยวสักกันนะโอเคอ้าวหายไปไหนอ่ะ ไปไหนแล้วอะไม่อยู่โอเคเดี๋ยวเราลงลิฟต์ข้างหน้านี้นะครับอ่าโอเคพอมาถึงตรงจุดนี้ตรงจุดนี้นะครับมันจะมีถังระเบิดให้เรายิงถังทําลายนะครับโอเคด้านซ้ายจะมีกระสุนแม็กนัมให้ด้วยนะให้เราเก็บอ่าแล้วก็กระโดดนะครับอ่า เอาละโอ้ยไอ้หย่อยนี่เนี่โบต้องโบโอเคโอ้ข้างหน้านี้มันไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องหาทางเปิดสวิตช์เพื่อเข้าประตูด้านในนี้นะครับ

นี่เนี่ยระเบิดเลยไอ้หยอยอเอมีกระสุนลูกซองอนี่เนี่ยนี่เนี่ยไม่ไม่ต้องเกงใจละมั้งเนี่ยโอเคเรายิงไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกันมันไส้มึงมากเลยเอาละ น,น,นี่เนี่ยเกียบมึงนี่แหละเกียบมึงโอเคอันนี้ก็จะเป็นตู้พยาบาลนะครับโอเคเดี๋ยวเราจุดนี้ให้เราเดึงเครนออกมานะครับอ่าเข็นไปทางด้านซ้ายมือนะครับค่อยๆเข็นไปเรื่อยๆอ,อ่า แล้วก็ให้เราขึ้นไปตรงนี้นะครับแล้วก็กระโดดข้ามนะครับอ่าโอเคเก็บเกราะด้วยนะครับแล้วก็กดสวิตช์ตรงนี้นะครับอ่าเพื่อเปิดประตูเอาละระวังระวังให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่ด้วยนะ เดีย๋ยวเรากระโดดทั้งด้านนี้อกลับไปจุดเดิมอดึงคันโยกอไปวางไว้ตรงมุมนี้นะครับอ่าโอเค <c oughs> อแล้วก็กระโดดขึ้นนะครับแล้วก็กระโดดปั๊บกระโดดอืด๊ด ก็กระโดดข้ามไปเลยนะครับโอเคแค่นี้แหละ <c oughs> แล้วก็ให้เรากดสวิตต์ก็เปิดประตูเออเปิดทเออเขาเรียกว่าเ,เปิดที่กั้นนั่นเองนะที่กั้นที่กั้นทางนะอาะและแล้วก็กระโดดลงท่อตรงจุดนี้ตรงจุดนี้ไปเลยนะครับ <c oughs> เฮ้ยสงสงสงอย โอ้ยโอ้ยน้ำน้ำแล้ววะเนี่ยน้ำน้ำซ่วมน้ำซ่วมไปโอ้ยตรงนี้ก็มีเพียงอยู่ด้วยนะครับหลบได้ก็หลบนะครับโอเคไม่จําเป็นต้องยิงหรอกครับเพราะว่ามันเปลืองกระสุนนะัอนแหละเดี๋ยวเราขึ้นไปทางด้านนี้นะครับโอเคไปโอ้เพียง สอยสอยก่อนเลยสอยสอยอตรงด้านขวามือก็จะมีกระสุนแม็กนัมแล้วก็ระเบิดมือให้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็เดินไปข้างในนี้นะครับอโอเคตรงจุดน,นี้ ตรงจุดนี้เราลงไปไม,ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีกมมัตภาพลังสีรั่วอยู่นะครับแล้วก็จะมีหุ่นขนของที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับเดี๋ยวให้เราทําการยิงกล่องระเบิดนี้นะครับทีนี้หุ่นขนของก็จะเคลื่อนที่ได้นะครับ ประตูก็เปิดแล้วนะครับให้เราลงบันไดไปนะครับโอเคค่อยๆลงค่อยๆลงเกือบเกือบเกือบอ่าโอเคค่อยๆค่อยๆกระโดดอ่าแล้วก็กดสวิตช์อันนี้นะครับเพื่อทำการระบายน้ำนะครับ โอเคระบายเรียบร้อยแล้วอ่าก็เปิดสวิตกดสวิตตตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปด้านบนเลย,ห,ยหมาหไม่ต้องเข้ามาเลย ต้องมาผายลมใส่กูเลยนะโอไมค์ oh แล้วไอ้หมานี่ไหนไม่ต้องมาผายลมใส่กูเอาแหละเดี๋ยวตรงจุดนี้นะครับเราจะต้องเข้าไปในรถไฟฟ้า BTS นะแต่ว่ามันไปไม่ได้นะเดี๋ยวเราต้องเข็นไอ้รถรถนี้ก่อน เขียนปะออออเขียนเข็ยนเข็ยนเข็ยนอ๋าโอเคแล้วก็อ่าอหละแล้วเดี๋ยวอ่าแล้วก็เข้าไปเลยเข้าไปเลยนะครับอ่า